อาณาจักรเห็ดของเราทุกคนโอ้ โอ้ โอ้ สบายดีทุกคนมื้อนี้เตรียมมาอยู่กลางป่าใหญ่ ใหญ่เนาะแบบ เป็นป่าที่ใหญ่ที่สุดเลยเนาะแล้วก็ บอนที่เปียกำลังเหยียบอยู่นี่นะทุกคนอยู่กองนี่แม้แต่เล็กแม้แต่คำเนาะแล้วก็เบิ่งอยู่ต้นไม้ก็ฮู้เนาะคือต้นไม้ตัวนี้ก็ แข็งแข็งแบบ แข็งแข็งขนาด ถ้าผู้ใดเอามีดเอาพามาฟันนี่แขวมีดแขวพานี่มันหักหมดเลยนะทุกคน ถ้าบ่เชื่อก็ทุกคนก็ เอาพาเอามีมาให้เปลี่ยนลองฟักเบิ่งเนาะเดี๋ยวตริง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  หักหมดเลยเนาะที่เปียมาอยู่กำไปใหญ่ๆแบบนี้ก็เพื่อว่า จะมาซอก เห็ดแดง <laughs> เพราะว่ามื้อนี้เปียก็แบบมีโอกาสได้ผ่านป่าอยู่บ่นี้เนาะแล้วก็เป็นป่าที่มีเห็ดแดงหลายในแต่ละปีเนาะแต่ว่าในมื้อนี้จะมีหรือบ่เฮาไปเบิ่งน้ำกันเนาะเปียก็บ่ฮู้ว่าสิมีบ่เพราะว่าตอนนี้ก็เอ๊ะเดือนอาคาก็มันเดือนโมโมจิมืดนะจิออกนะเปียก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าคือเดือนอ่าที่เฮาเว้าก็ประมาณวันที่สิบปลายแล้วเนาะ ฉะนั้นตอนนี้ก็น่าจะเป็นกลางเดือนอยู่เนาะเปียคิดว่าบ่มีหลายก็ต้องมีน้อยเนาะ เป็นแนวใดเปียและทางผู้ชมเฮาไปสอบพร้อมกันเลยไปเลย <laughs> โหทุกคน อันนี้เป็นเห็ดแดงนะแต่ก็เน่าแล้วเนาะตัวนี้เนี่ย คันเฮามาก่อนหน้าสองสามมื้อนี้ก็น่าจะได้เนาะอันนี้เป็นบอนอ้อเห็ดแดงเนาะ โอ้ คือจริงใหญ่เนาะอันนี้มันกลางมัน แสดงว่า ทุกคน แสดงว่าเฮามีแววจะได้เห็ดแดงแล้ว <laughs> ว้าว โอเคเฮาซอกไปพร้อมกันเลยเนาะ อ๋อนี่ทางผู้ชมเห็นแม่นบ่เปียยังบ่เห็นเทื่อนะโอ้ทางผู้ชมก็ตาดีคือกันได้นี่ <laughs> โอ้อันนี้งาม งามเนาะ แบบนี้นะเวลาเฮาขายคือแต่กี้ตอนน้อยๆเปียก็หามาขายเนาะมาหาอยู่แถวนี้ตลอดเนี่ยเนาะแต่ว่าส่วนนี้ก็บ่ได้มา แบบนี้นะราคาแพงกว่าเนาะโลนึงก็ประมาณ ห้าแสนไปแต่ แต่กี้เนาะตอนปีสองพันสิบหก สิบเจ็ดเนาะตอนนี้ก็น่าจะแพงหลายขึ้นเนาะโอ้ ตอนนี้ฝนตกแล้วเนาะบางทีเราจะได้กลับไวเนาะแต่ว่าคันว่าตกบ่แห้งก็เดี๋ยวเปียสิพาทุกคนลงไปอยู่ลมหันก่อนเนาะ โอ้ อยู่พี่ก็มีอันหนึ่งเนาะอุ้ย มีสองอัน งาม อยากกินแล้ว ทางมันก็ลำบากหน่อยหนึ่งเนาะแบบโอ้โอ้โอ้ โอ้เปียซักเกอร์แบบนี้มาเด้เนาะแบบ เอออยู่อยู่กองอ่ะนะ ใบไม้แห้งหั่นน่ะมันยังมันยังมึนๆอยู่เนาะเพราะว่ามันดินยังเปียกอยู่หั่นน่ะส่วนนี้ฝนตกแห้งเนาะ ก็เลยว่าแบบยังเปียกๆอยู่หั่นน่ะ บางเทื่อก็เปียกแบบ โอ้ยลงไปเลยหั่นน่ะ <laughs> แต่ว่าน่ะอยู่ อยู่ป่านี่ก็ตึบมันก็บ่ตึบหลายเนาะมัน มันก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่าเฮายังได้หั่นน่ะ บางไม้ตัวนี้ก็ ตั้งแต่มันขึ้นมาก็บ่มีผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะอยู่พี่นะแต่ว่ามันเป็นภูแล้วก็จะบ่ใหญ่บ่สูงปานใดเนาะแต่ว่ามันแข็งแข็งเนาะทุกคนเป็นต้นไม้ที่ได้หลายร้อยปีหั่นน่ะ บ่มีผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะอันนี้นะ โอ้ แอวหักแล้วทุกคน ลงมาตั้งแต่อยู่เทิงเนาะ เบิ่งแม่หอยเปียลงมานะ พลาดลงเนาะพลาดลงแล้วก็แบบ จิ้วมาเลยฮะน่ะ <laughs> โอ้ เจ็บโกนหมด อ๋อ โอ้ลำบากลำบากเนาะฝนตกแดงมันมืน โอ้ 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 ยังบ่ทันลุกเทื่อเลยวะ มาเบิ่งไว้ทุกคน โอ้ยเฮาตั้งหาอาณาจักรเห็ดของเฮาเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เจอแล้วอาณาจักรเห็ดของเฮาทุกคนโอ้ โอ้ โอ้ My God อุ้ยเสียดายตัวนี้แบบเปียเฮลหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ โอ้ เออ คือกำมันก็เป็นแนวนี้เนาะ โอ้ โอ้เสียดายแบบ แบบโดนแนวน่ะ โอ้ย โอ้ อันนี้ยังงามอยู่ กำลังเป็นสาวอยู่เนาะอายุสิบห้าปีอยู่ตอนนี้นะ <laughs> โอ้ ใหญ่แหงโอ้ยตัวนี้แหงใหญ่แต่ว่า มันยังเหี่ยวหน่อยนึงแล้ว โอ้ ออกมาทางดินเลยตัวนี้น่ะเนาะ แต่ว่าคือว่าได้ยินเขาว่าเวลาเฮาลบแล้วก็ออกมาทางดินน่ะเฮาตัดตัวนี้ ปักไว้เนอะนี่เนาะเดือนหน้าก็จิออกคือเก่าเนาะอันนี้เป็นความเชื่อที่เขาเจ้าเว้าเนาะบ่แม่นความเชื่อแต่ว่าเปียเคยได้ยินที่เขาเจ้าเว้าเนาะ โอ้ มันใหญ่แฮง ใหญ่แฮง <laughs> ที่จริงก็ฝ่ามือเปียก็ใหญ่อยู่แล้วนะผู้ใดก็มาเว้าว่ามือเปียนี่คือแต่มือผู้ชายเนาะแต่ว่ามือนี่เปียจิมาแทกเฮ็ดของเฮาเบิ่งเนาะ โอ้โห มันซ้ำนี่สุดแล้วนะแต่ว่ายังใหญ่กว่าฝ่ามือเปียอีกเนาะ อ๋อโอ้โอ้ พลาดแล้ว สงสัยเปียเมฆแหงเนาะ ว้าว เอาจะค่อยๆลบออกเนาะยานสิแตก อันนี้เป็นเห็ดแดงนะทุกคน อ่าลักษณะของมันก็เป็นแนวนี้เนาะคือว่าแดงแดงอ่าอยู่อยู่อยู่ทางนอกเนาะทางในก็บ่ได้แดงเนาะมันเป็นสีขาวแล้วก็อยู่กลางมันก็แดงน้อยนึงเนาะแบบ แดงออกสีจางๆค่ะนะสีชมพูแต่ว่าออกสีจางๆเนาะ แล้วก็ เห็ดตัวนี้ค่ะน่ะเป็นเห็ดที่มีราคาสูงมากแต่มื้อนี้เปียบ่ได้มาเอาเพื่อไปขายนะเปียมาเอาเพื่อจะไปกิน <laughs> โอ้ย ดีใจดีใจ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ยังแข็งอยู่เนาะ เปียเฮ็ดจิกอยู่พี่ได้หน่อยหนึงเนาะมันเป็นแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้ค่ะมันที่ตอนออกมาเนาะ อ้าว ดีใจ โอ้อันนี้ออกมาผู้เดียวบ่มีหมู่เนาะโอ้ มากแล้ว อันนี้ก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งเนาะที่เรากินได้เนาะแล้วก็แซ่บคือกับเห็ดแดงเนาะแบบรสชาติก็ยาออกแบบหวานๆมีรสชาติดีคือกันเนาะแล้วก็ราคาก็สูสีกันเนาะมันเอ่ออันใดแพงก็บ่แพงหลายบ่ลดหลายเนาะตัวนี้ก็กินได้เด้อแต่ว่าตัวนี้ออกมาคนเดียวเนาะบ่มีหมู่ แต่ว่าเห็ดตัวนี้เวลาเราถือแล้วก็ เอ่อมาเป็นสีดำหั่นน่ะ อาคารนี้เอิ้นว่าเอ่อเห็ดทานเห็ดทานเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้อื่นเอิ้นแนวใดเนาะ แมงอีหยังเนาะทุกคนแบบฮ้องแง่งแง่งแง่งอะนะ เต็มป่าเลยเนาะไปทางไหนก็แมงอันนี้ฮ้องแฮงตอนยังน้อยๆนะเปียได้ยินเสียงแมงอันนี้ฮ้องแล้วก็คิดฮอดแม่หั้นนะ มาคิดฮอดแม่เนาะเวลาแมงอันนี้อันนั้นมาฮ้องเวลาเราไปปูไปป่าไปเวียกหั้นนะ อ่า บ่ได้เอาถุงมาเนาะก็เลยว่าต้อง แกะเสื้อตัวเอง มื้อนี้ก็ คิดว่าจีซ้อโดนหน่อยนึงหั่นน่ะแต่ แต่ว่ามันฝนจีตกเนาะฝนกำลังตกเนาะตอนนี้ก็ตกบ่ค่อยแฮงแต่ว่ายานจีตกแฮงหั่นน่ะก็เลยว่าได้กลับมาไวเนาะ ได้แต่ซ้ำนี้เนาะได้พอกิน <laughs> ตอนนี้เสียงฝนกำลังมาเนาะอยู่ฟ้าน้ำแบบอ่างอ่างอะนะคือแต่มีฝนแล้วก็มีลมแฮงเนาะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเปียก็ต้องได้กลับบ้านก่อน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียได้เด้อเพื่อให้กำลังใจเปียเนาะโอเคบ๊ายบาย